ฝัน
อันบ่ได้เข้าสิงเดะ
โอ้เข้าฝัน
เข้าฝัน
โอ้ปู่คำพองใช่ไหมครับ
อือ เป็นเสียง ก็ยังว่ารวมแล้วเป็น เป็นห้าแสนพู้นล่ะ เทิงนางรำเทิงแม่นางรำเทิงซุมเขาเจ้าคณะไปนำกันนั่นล่ะ
งวดเมื่อกี้อะนะ
อืม
แม่น
แปดแปด
แม่น
ได้เบิดคณะเลยตัวนี้
แม่น
โอ้
ได้หมดคณะไปนำกันพู้นแหล้ว
อืม งวดนี้ได้มาตัวใด
งวดนี้นั่น
คนเด้อค่ะมื้อนี้เจย่าเพิ่นหยุดงานบ่จ้ามื้อนี้
หยุดงานมื้อนี้บ่ได้ไปขายของ
มาบ้านเจยาเลยวันนี้นะก็สิได้เรื่องเจย่าแล้วก็แนวทางแม่ปั่นเนาะจ้าคืองวดที่แล้วปู่คำพองไปเข้าฝันผู้ใดกว่าเจย่า
งวดที่แล้วไปเข้าฝันนางรำอยู่ทางบ้านดุง
อืมเขามาจากบ้านดุงมาล่ำบวงสรวงน่ะ
เพิ่นให้ แม่นเพิ่น เพิ่นมาลำ อั่น งานบวงสรวงวันที่ยี่สิบเก้านั่นน่ะ
จ้า
มาบอกมาเข้าฝัน นำไปเข้าฝันนางรำอยู่บ้านดุง หลังจากงานบวงสรวงแล้วนั่นน่ะ
อืม
ไปบอกนางรำน่ะแปดแปด
อืม
บัดทีนี้พอเพิ่นถูกแล้ว ถูกแปดแปดแล้วเพิ่นก็เลยกลับมาลำให้ปู่ใหม่
อืมจังไดจังไปบอกเป็นโตเลยบอก
กลับมาลำ ถวายปู่ใหม่ แม่นบอกเป็นโตเลยแปดแปด
ป๊าดเฮาก็บ่จักเนาะว่าเพิ่นฝันเนาะ
เนาะ โอ๊ย
นำบ่เบิดซุคนเพราะ
แม่น มันหลายนางรำเนาะ จักว่านางรำใด
อืม
เราก็
แล้วแต่เพิ่นสิอันนั้นบ่
เออ
แล้วแต่เพิ่นสิไปเข้าฝันว่าซั่นเถาะแต่ว่าแม่ร่างก็บ่ได้เลขนำเพิ่นเนาะ
เอาแม่ร่างบ่ทันได้อยู่
เนาะ
อือ
บ่ทันได้แม่ร่างอันที่ว่าเพิ่นซื้อกับปู่คำพองเป็นประจำ
บ่ทันได้ แม่นแม่นแม่น
การ
เดี๋ยว เดี๋ยวสิตามให้ สิตามให้
ค่ะแต่ว่านางรำนี่ได้มาแล้วแม่นบ่ค่ะนางรำของปู่คำพอง
นางรำน่ะได้มาแล้ว นางรำของปู่คำพองนั่นน่ะ
เพิ่น
ที่รอบใหม่นี่น่ะ
หือไปรอบใหม่นี่เห็นบ่
โอ้ อัน อันรอบที่เลาไปรำแล้วนั่นล่ะ
เออๆๆเลาให้ตัวใดก่อค่ะ
อืม อันแปดหนึ่งเก้า
แปดหนึ่งเก้า
แปดหนึ่งเก้า
อืม หางเดียวเลย
แม่นหางเดียว โดดโดด
บัดนี้ เจย่าได้เลขเพิ่นมามาฝันอีกบ่ค่ะกลางคืนมา
มาฝัน ฝัน
ฝันว่าจั่งใดน้อ
นอนแป๊บเดียวนึงดอก แต่ว่าก็เผลอหลับฝันไป
อืม
ฝัน อั่น คือเพิ่นเว้านี่แหม
อืม
เพิ่นละว่า อั่น สามห้าสิบห้าพะนะ
สามห้าสิบห้า
เออ สามห้าสิบห้า ก็เลยว่า เอ้า บ่อนปู่เลาบอกเลขสิบห้าบ่ ซั้นดอก บ่อนปู่เลามาบอกเลขสิบห้าบ่ซั้นดอก
เจย่าฝันน่ะ
อืม
หลังจากได้เลขจากนางรำไปเนาะ
แม่น
สามห้าสิบห้ามันสิเป็นตัวใดคะนี่
เอาสามห้าสิบห้า ก็สิว่า อั่น สามหนึ่งห้าเลขสามกับเลขแปดมันก็สิคือกันแหน่เนาะบางเที่ยก็ได้ก็สิเป็นแปดหนึ่งห้า
อืม
ห้าหนึ่งแปด สามหนึ่งห้านี่ล่ะ
กลับไปกลับมาเนาะ
อันนี้ กลับไปกลับมาเนาะ
อืมสามหนึ่งห้าโลดเนาะ
แม่นสามหนึ่งห้าแต่ว่าเจ้าของก็สิมักหนึ่งห้านั่นล่ะ
ค่ะ
ว่าสิซื้อให้มันได้จักหลายๆเติบอยู่สิบห้า
โอ้เสียวจักแสนเนาะงวดนี้
อืม ฮ้วย สิเอาเป็นล้านพู้นเด้อบ่เอาเด้อแสนนั่นน่ะ
เว้อ <laughs> เสียวหลายปานใดก็สามหนึ่งห้า
สิเอาเป็นล้านพู้นเดะ
ปาโต
บ่เอาน้อยเดะคันว่าได้นั่นบ่เอาน้อยจักเที่ยเลย
พันคูณพันไปเลยเนาะ
แม่นสามหนึ่งห้า สามห้าหนึ่งก็เคยถูกมาแล้วเดะ
ฮะเคยถือมันบ่ค่ะเลขตัวนี้
แม่น
โอ้
เลขตัวนี้เคยถูกสามห้าหนึ่งน่ะเคยถูกไอ้
ออกตรงๆเลยบ่
แม่นเลขสองตัวก็บ่ซื้อซื้อสามห้าหนึ่งตัวเดียว
อืม โอ้ไปได้มาจั่งใดงวดนั้น
เอางวดนั้นงวดนั้นแม่นฝัน
อืมอืม
เป็นเลขฝันดอกงวดนั้นสามห้าหนึ่งงวดนั้นน่ะ
อ่าเป็นเลขฝันงวดนี้ก็ฝันอีก
ถูกสองร้อยถูกสองร้อยบาทตรงๆบ่มีโต๊ดบ่มีหยังเลย้
โอ คือโชคดีแท้
แม่นนั่นล่ะ
งวดนี้ก็ฝันอีก
งวดนี้ก็ฝันอีกนี่ล่ะ
ฝันว่าเพิ่นว่าจั่งใดเกาะ
เอ้าคือจั่งว่าเพิ่นมาคูณเลขให้นี่แหมเพิ่นละว่าสามห้าสิบห้านี่แหม
เพิ่นมาท่องสูตรคูณ โอ
ก็เลยว่าเอ้ามันก็มีเลขอยู่แค่สี่ตัวหนึ่งเนาะเอ้อสามตัวหนึ่งแหม
้ อืมอืม อืมเออ
สามหนึ่งห้า
มันก็เป็นเลขเก่าที่เจ๊ย่าเคยถูกเลยเนาะ
เคยถูกแม่นเป็นเลขเก่าที่เจ้าของเคยถูก
จ้ะ เหลือแต่เลขแม่ล่างปู่คำพองเนาะ
แม่นจั่งจั่งถ้าตามเบิ่งอีกใหม่อีก
อืมเพิ่นสิให้มื้อใดเนาะค่ะแม่ล่างเพิ่น
เดี๋ยวบ่บ่เกินมื้ออื่นดอกมื้ออื่นมื้อฮื้อไปนี่ล่ะ
แต่ว่า งวดที่แล้วเราบ่ได้เดะเลขแม่ล่างเนาะเพิ่นบ่ได้บอกเนาะ
แม่น แม่นเพราะว่ามันตรงกับไปอั่นบวงสรวงปู่เลยเพิ่นก็เลยบ่อันนี้
อืมเพิ่นได้บ่บอกงวดที่แล้ว
เพิ่นเลยบ่บอก
บัดนี้ก็มีนางรำบ้านดงเพิ่นได้หลายแสนบ่จ้ะ
โอ้ยหลายแสนอยู่เดะ
ป๊า
นางรำน่ะรวมแล้วแล้วได้รวมสี่ห้าแสนอยู่บ่แต่นางรำกับซุมอั่นหมู่คณะเขาเจ้าไปซุมแม่ซุมญาติพี่น้องเขาเจ้าไปนำนั่นน่ะ
ดโต ป๊า ด อา ก็พออันนั้นเนาะคันว่าหลายแสนนี่พอลุ้นอยู่เดะเนาะ
แม่น
เพิ่นก็สิได้คัก
เพิ่นสิได้คัก
อันแนวอันเลขบ่บ่ได้กลับ
แม่นเนาะแปดแปดตัวเดียวเนาะ
เลขแปดแปดเนาะ งวดนี้คือแปดหนึ่งเก้าที่นางรำมัก
แม่น
บ่ทันได้อั่นว่าจั่งใดอีกว่าจ้ะ
บ่บ่ทันได้วางได้อีกอยู่ยังอยู่ตัวเก่าอยู่
อืมเจ๊ยาก็ท่าฟังอยู่แม่นบ่
แต่ว่าก็สิตามเบิ่งอีกอยู่ แม่นถ้าฟังเบิ่งอีกอยู่ว่าเขาเจ้าสิได้มาตัวใดอีก
เพราะว่าเจ๊ยาสิรู้จักนำเพิ่นเนาะมื้อนั้นไปมันก็หลายคนบ่ได้สอบว่าผู้ใดเป็นผู้ใดเนาะ
แม่น คนก็หลายหายเนาะเพราะว่ารอบนั้นเขาเจ้าถูกหลายเนาะ
อืม คนก็หลาย อืมเราก็ไปใหม่ซะละบาดนี้เบิกทรัพย์ก็บ่ทันจักผู้ใดเป็นผู้ใดสิมีแต่เจ๊ยาไปประจำเนาะกับแม่ปัน
แม่น
งวดนี้คุณยายเพิ่น บ่ทันได้เลขปู่คำพอง
ยังบ่ได้ยายยังบ่ได้
อืม
แต่ว่าเลาก็มีเลขอันนั้นเลาอยู่
อ้อ
เลขวิ่งเลาเลขเด็กเลขเลาเด่นเลาเด่นให้อยู่
แล้วเรียนตัวใดจ้ะงวดนี้
อันเลขเลาเด่นน่ะนะ
จ้ะ
เลาเด่นหนึ่งกับแปดเดะยาย
วิ่งบ่จ้ะ
แม่นเลขวิ่งเลาน่ะหนึ่งกับแปด
เอ้า เขาล็อกแถบัดนี้
หนึ่งกับแปดแล้วเอาอิหยังใส่บุนี่
เอ้า วิ่งหนึ่งกับแปดเข้าล็อกเลย
เออ เออจั่งว่าถ้าเบิ่งถ้า
เลขเขาก็มาอันมาแปดหนึ่งเก้าเนาะ
แม่น
พอดีตัวนี้แปดหนึ่ง
จั่งว่าให้ให้เลาเบิ่งก่อนอั่น
เออ ไปได้หมดโอ
ว่าเลขอันที่เลาอั่นเฮ็ดเลขไว้น่ะเลข
้แปดหนึ่งเก้า อืม
สูตรเลขคำนวณอิหยังของเลาดอกเลาได้หนึ่งกับแปด
ค่ะ แต่ว่าอันสิบเก้านี่ก็ส่งคืออยู่เลยเนาะ
อืม
ตรงกับเลขขนพญานาค
เออ
ได้สิบท้ายเพิ่นสิบเก้าพอดี
เออเออ
เลขวิ่งแม่ปันคือยังไม่เคยหลุดเนาะ
เอาบางหันเลาก็ให้อิหยังเกาะศูนย์กับเก้าบ่มันก็มาศูนย์เดะ
อืมมันมาศูนย์ศูนย์อันนั้นเด้อันศูนย์เก้าไหนศูนย์หก
ศูนย์ เออ เออบางหัน
อืมมันออกศูนย์หกเอารอเนาะค่ะเนาะใครที่รอนางรำปู่คำพองพิมพ์รอด่วนเจย่าสิไปซื้อมาให้เนาะค่ะเจย่าเพิ่นก็ดูจากวงในเพิ่นก็สิสืบมาให้ เอฟ ซี เนาะ
อ่าเดี๋ยวสิตามให้
ค่ะเดี๋ยวจะตามให้เมื่อนี้ยกไปซะก่อนก็ยังอยู่ตัวเก่า
ยังอยู่ตัวเก่า
ค่ะใกล้มือแล้วได้มาตามก็อยู่ตัวเก่าเนาะอ่าค่ะแคปไว้เนาะค่ะ เอฟ ซี แปดหนึ่งเก้าแล้วก็เจย่าฝัน เจย่าฝันกับสามหนึ่งห้า
เออ
ค่ะมีเลขนางรำแปดหนึ่งเก้าแล้วก็เลขเจย่าฝันสามหนึ่งห้าพี่น้องเลขสิมาหนึ่งบ่งวดนี้เด่นหนึ่งแห้งเนาะผู้ใดก็ได้แต่หนึ่งวิ่งกับหนึ่งว่าสั้นแม่ปันก็วิ่งหนึ่งกับแปดอีกค่ะเดี๋ยวสิพาสัมภาษณ์แม่ปันเด้อค่ะเด้อว่าเพิ่นได้ตัวใดงวดนี้เนาะค่ะแขนแขนใน เอฟ ซี นางรำปู่คำพองให้ตัวเดิมอยู่ยังบ่มีเพิ่มถ้าเพิ่มแล้วจะแจ้งด่วนในเด้อเจย่าเลขสิออกเด้อบัดนี้
นะ จ้าจ้าจ้าใกล้แล้วใกล้แล้วเดี๋ยว
เออเอฟซี รอหลายหลายพิมพ์รอไว้เด้อ
เดี๋ยวสิตามด่วนๆเดี๋ยวสิตามด่วนๆให้
เออ แต่ว่าเจย่ามักตัวใดค่ะตัวมัก
โอ้ยอันเจ๊ยายก็สิมักสิบห้าเลขเจ้าของฝันนี่แหล้ว
เอาเลขเจ้าของฝันให้เนาะบ่ยากเด้เจ้าของฝันเองซื้อเองโลดเนาะอืมค่ะ
<laughs> เออ เออเนาะเออ
เป็นแนวทางมีเข้ามีหลุดชอบค่อยตามถ้าไม่ชอบก็ผ่านเนาะเฮาก็บ่ฮู้ว่าสิออกตัวใดเป็นการคาดเดา
จ้าแม่น แม่นเป็นเพียงแนวทางจ้า
เออเป็นการคาดเดาว่ามันสิออกตัวใดก็ความฝันเฮานี่ล่ะไปเพิ่นก็สิไปหยิบลอตเตอรี่ของเพิ่นเพิ่นก็ถือของเพิ่นเรื่อยอยู่เด้เจย่าก็ได้
แม่น อ้าว
เอาขอบคุณเจยาเนาะ
ถูกแต่เลขสามตัวพู้นเด้อถูกเลขสามตัวดีดีเด้อสิบอก
เออ <laughs> อยากได้นำอยู่
เออ